สวัสดีนะคะ วันนี้เรามากินกับข้าวง่ายๆนะ ไข่ทอดน้ำพริกเผามะเขือหนึ่งใบนะคะ บ้านบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ กินแค่นี้แหละค่ะ ไข่ทอดเราทอดสองใบนะคะ เราก็ใช้น้ำพริกเผาเนะกินง่ายๆเนาะ กับข้าวบ้านๆนะคะเศรษฐีอย่างเราต้องกินกับข้าวน้ำพริกเผาไข่ทอดนะคะ เราไม่เป็นเศรษฐีเราก็ยกตัวเองให้มันสูงๆหน่อยนะ อ่าคุ้มคุ้มใจนะ เราก็กินกับกับข้าวไข่สองใบใบละห้าก็เป็นสิบบาทเอามาทอดเอง อืมอร่อยค่ะ กินกับข้าวง่ายๆเนี่ยบ้านๆเราดีที่สุดแล้ว มีไข่ไข่ก็ไม่ใช่ว่าถูกนะคะไข่ก็แพงนะ ทุกคนก็ต้องกินไข่เพื่อบำรุงร่างกายนะ ไม่ได้ใส่อะไรมากค่ะ ซึ่งน้ำพริกเผานี่ก็ได้ กับข้าวราดจานเดียว กินก็ได้เลยค่ะ คลุกกับน้ำพริกเผา น้ำพริกเผาอร่อยอร่อยนะคะ กินแบบนี้อร่อยค่ะบ้านๆเรา ไม่ต้องอะไรเยอะหรอกค่ะ มีพริก มีผักนิดหน่อย ก็อร่อยเหลือกับเหลือหลายนะคะ กินแบบนี้แหละค่ะ คลุกไปคลุกไปนะคะมันก็อร่อย เราไม่ต้องมีอะไรมากแล้วค่ะ ชาวบ้านๆเราก็มีไข่ หรือว่ามีน้ำพริกผักปลาร้านะคะจานเดียวไม่ต้องว่า มีกุ้งตัวใหญ่มีไก่ นึ่งปลาอะไรพวกนี้นะคะใหญ่ๆแค่ว่าของเล็กๆที่มีอยู่ในบ้านไข่ต้มหรืออะไรเราก็กินได้แล้วนะคะ กินให้ให้มันอิ่มท้องมันก็สบายใจนะ ของเรากินไข่นะคะไข่ทอดให้อร่อยทอดให้ฟูๆนะคะแค่นี้เราก็ เอ่อกินได้สบายนะคะใส่น้ำพริกเผาไปนะคะ คนนะคะในตู้เย็นก็เหลืออยู่ใบเดียวมะเขือ ถ้าคนทำกับข้าวเองก็ดีอย่าง กับข้าวข้างนอกนะคะร้อยหนึ่งก็ไม่ได้เลยเลยค่ะ ถ้าเป็นกับข้าวสำเร็จนะคะกรุงเทพเนี่ยมันถุงสี่สิบห้าสิบนะคะแกง ไม่มีเนื้อไม่มีอะไรเท่าไหร่ค่ะถุงนิดเดียว ปลาไปเกือบร้อยแล้ว ถ้ายอมเอ่อเหนื่อยหน่อยนะคะซื้อกับข้าวไว้ในตู้เย็นนะคะแล้วเราก็มาทำมาอะไรนี่ค่ะเราก็ได้กินของร้อนๆค่ะ อย่างน้อยก็ยังมีไข่อยู่ในบ้าน ค่ะ ไข่อยู่ในบ้านก็ทำให้เราเนี่ย กินได้สบาย บางคนก็ไม่มีอะไรค่ะเช้ามาไปทำงานโอ้ทอดไข่ดีกว่าง่ายๆใช่ไหม เราก็ได้ข้าวและหนึ่งจานนะคะแล้วก็วิตามินจากไข่ด้วย แบบง่ายๆเลย วันนี้เราก็คุยแบบเนี้ยฝนตกน้ำท่วมนะคะท่วมบ้านนี้นะเพิ่งจะยุบนะคะ เขาไม่ได้ปล่อยอะปล่อยน้ำมันก็ดันเข้าบ้านคน บ้านก็เลยต้องวิทน้ำในบ้านเลย จะหาทาง ว่าน้ำมันมาตรงไหนนะคะมันซึมมาเยอะมาก ซึมมาได้เยอะมาก มากินด้วยกันค่ะ กินแบบนี้อร่อยมากเลยค่ะหยอดน้ำปลาไปนิดนึง คลุกกับน้ำพริกเผา นะคะน้ำพริกเผาเรา ถ้าจะหมดแล้วนะคะกินแบบนี้มันอร่อยนะคะ เจริญอาหารสำหรับเรานะคะไม่ต้องมีอะไรมาก อร่อยไม่ต้องบอก มากินกันได้นะคะนี่ค่ะ ไข่ทอดฟูๆ คุยไปด้วยคุยไปด้วยนะคะ นี่เป็นข้าวหอมมะลินะคะ ที่บ้านนี่จะกินข้าวหอมมะลินะคะ เพราะบ้าน สุรินทร์นะคะเอาข้าวจากสุรินทร์มานะคะ อร่อย ใครได้กินนะคะขอให้มีไข่เถอะค่ะไม่ต้องมีไก่อะไรมากนะคะ แล้วก็มีไข่เราก็อิ่มได้สบายๆนะคะ เสียงพัดลมจะดังหน่อยนะคะเพราะเอาเป่าพื้นอ่ะนะมันเข้าบ้านนะคะทั่ว กลัวฝนตกอีกค่ะ ท่อระบายข้างนอกนะคะมันระบายไม่ทันนะ มันก็เออเข้าบ้านคน กรุงเทพเนี่ยจะน้ำท่วมบ่อย ตามตอกตามซอย เรียกว่า ตามตอกตามซอยซอกซอย กินแล้วก็อร่อยนะคะอิ่มๆนะคะในการกินด้วย ขอเปิดเสียงหน่อยนะคะโทรศัพท์ คนได้รางวัล ครับ ถ้ามีเสียงเพลง ดีใจไปด้วยกันนะคะ อร่อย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 เนี่ยใครหิวมากนะคะหิวมาก ก็เลยกินกินไข่มันก็เลยแบบว่าอร่อยนะคะ ลงตัวเลยค่ะกินไข่ทอดกับข้าว ตักข้าวเยอะเกินไปเพราะว่าเราหิวใช่ไหม อร่อยมากเลยค่ะมากินกันค่ะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะจงมีความสุขนะคะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุบ๊ายบายนะคะไว้เจอกันว่า คลิปต่อไปว่าเราจะกินอะไรดีนะคะสวัสดีค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายนะจ๊ะ